อ๋อ มันเกิดเรื่องหยังขึ้นอีกสาธารณสุขนี่
โรงพยาบาลในกรุงเทพฯประกาศเลื่อนฉีดวัคซีนครับ
แสดงว่าวัคซีนบ่พอ ลองไปถามพ่อใหญ่หนูเบิ่งดูจันเจ้า
ครับผม
มีตายแต่ปัญหาเก่า กระเทินหลายคือบ่เอากูไปเป็นนายกโลด
ท่านเปาครับ วัคซีนนี่เป็นหยังคือมาช้าคักแท้
ช่วงนี้ถนนหนทางบ่ดี อาจสิเป็นไปได้ที่งิ้วรถงิ้วเหยียบหนาม พวกพลสุขอาจจะกำลังเปลี่ยนไส้ในไก่อยู่ก็ได้ หรือบ่อาจสิจอดรับจ้างดำนาก่อน
แต่ว่าพลสุขของเฮานี่ ยามมื้อแลงมักไต่เขียดไต่กบ อาจสิจอดไต่เขียดไต่กบก่อนสิมา พลสุขบางคนก็เอาด่างกักไปนำ อาจสิพากันกักด่างแล้วตึกแหหนองใดหนองหนึ่งก็ได้ครับ นกพิราบที่ทางการให้ไว้เพื่อการสื่อสาร คาดการณ์ว่าสิพากันลาบกินนำทางล่ะครับ
รอบก่อนให้นกพิราบไปห้าตัว บัดกลับมาเหลือมาแต่ขน ฉีดวัคซีนเขาให้ใส่เข็มยาว ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ถ้าเข็มสั้นๆ น่ะ ฉีดบ่ถึงเปียงดากข่อยดอก
ท่านเปาครับ วัคซีนเขาฉีดใส่แขนตั๊ว
อ๋อ บ่แม่นล่อเบิ่งดากกูบ่
เรดดี้ครับ มิติใหม่ของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขวัญใจหลวงพ่อและน้องเณร สุดยอดอาหารเพลนเก็บไว้ฉันดึก เพียงแค่เติมน้ำทานได้ทันที เข้าป่า ลงห้วย เดินเขา
ไปทำไม
โอ้ย ปอบคนสิโฆษณา
เอาบ่
การก่อไฟจะไม่เกิดขึ้น ร้อนได้ด้วยตัวเอง เพียงแค่เติมน้ำ คุณจะสัมผัสถึงรสชาติแสนอร่อย น้ำซุปเข้มข้น เส้นเหนียวนุ่มอร่อย ความรักที่ว่าแน่อาจจะแพ้มาม่าถ้วยร้อน
มาม่า มาม่าแม่
โอ้ย สี่รสชาติสุดฮิต หม่าล่า เย็นตาโฟ ต้มยำ ชาดำน้ำบู
ชาบูน้ำดำ
มึงเล่นแต่มุก 5 บาทเนี่ย กูใส่จังหวะ
เพิ่มผักและเนื้อสัตว์ตามต้องการ สนใจติดต่อซื้อได้ที่เพจถ้วยร้อนหม้อไฟเรดดี้ครับ หรือเพจคนนอนนา และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ นึกถึงหม้อไฟถ้วยร้อนต้องเรดดี้คลิป
โอ้ย
เรดดี้คลิป
โอ้ย มึงยังจะมาเล่นมุก 5 บาท 10 บาทในของค้าของขาย
ใจเย็น พ่อใหญ่ใจเย็น โอ้ย
เล่นก็บ่รู้เรื่อง
บอกว่าสามถ้วยร้อยก็แล้วตั๊ว มุกปัญญาอ่อนนี่
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ
เอาลูกอีนี่มึงมาตั๋วให้กูเว้านำ
เอา
เฮ็ดหยัง เศร้า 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 เย็น ห้วย ห้วย
ถ้วยร้อนหม้อไฟต้องเรดดี้ครับ